สวัสดีค่ะ วันนี้พอลล่าพามาเที่ยวพัทยา โครงการ PATTA Prime นะคะ อยู่ที่บางละมุง อยู่ใกล้กับโรงเรียนนานาชาติรีเจนต์ห่างจากโรงเรียนรักบี้แค่ 6 กิโลเมตรเท่านั้น area ตรงนี้นะคะ เดินทางง่ายสะดวกสบาย วิ่งจากกรุงเทพมาทางหลวงหมายเลข 7 แล้วก็ลงที่บางละมุงได้เลยนะคะ 500 เมตร โครงการอยู่ติดถนนเลยค่ะ ถนนเส้นนี้เขาเรียกว่าถนนกระทิงลายนะคะ หมู่บ้านก็จะเป็นร้านอาหารครัวป้าบุญเป็นร้านอาหารใหญ่ๆเลยอะค่ะ มีทั้งสวนอาหาร มีกาแฟ มีเครื่องดื่ม โอ้โห ไม่ต้องกังวลว่าจะไม่มีอะไรทานอยู่ area นี้นะคะ มีที่ท่องเที่ยวเยอะด้วย มีฟาร์มแกะ บิ๊กบี แล้วก็ Frozen ที่เป็นไอศครีมนะคะ บ้านที่พอลล่ายืนอยู่หลังนี้นะคะ ขนาดเนื้อที่นะคะของที่ดินรอบๆบ้านเนี่ย 60.9 ตารางวา พื้นที่ใช้สอยในตัวบ้านประมาณ 240 ตารางเมตรนะคะ เดี๋ยวเราจะไปชมด้านในกันนะคะว่าบ้านมีลักษณะยังไงนะคะ โดยส่วนรวมของโครงการ PATTA Prime เองนะคะ เป็นโครงการที่เพิ่งสร้างมา โครงการนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณ 4-5 ปี บ้านในโครงการก็มี 228 ยูนิตนะคะ บ้านสภาพดีเป็นโครงการใหม่นะคะมีสาธารณูปโภคอะไรบ้างนะคะ มีสระว่ายน้ำ มีสนามเทนนิส แล้วก็มี co-working space เป็นที่นั่งทำงานนั่งอ่านหนังสือได้ เป็นที่เงียบๆนะคะ ที่สำคัญไฮไลท์ของโครงการนี้เลยก็คือว่าสายไฟฟ้าอยู่ใต้ดินนะคะ เข้ามาหน้าโครงการจะโอ้โห ไม่มีสายไฟฟ้าระยงระยางเลยค่ะ ไป เดี๋ยวพอลล่าพาเข้าไปเที่ยวด้านในกันนะคะ โอเค let's go Welcome นี่ในส่วนของ living room นะคะ ห้องก็จะประมาณนี้เดิมทีนะคะ เจ้าของบ้านก็มีน้องก็จะมีเครื่องเล่นนะคะ ทีนี้น้องก็ต้องการพื้นที่มากขึ้นก็เลยไปดูบ้านของโครงการเหมือนกันแต่ใหญ่ขึ้นพื้นที่มากขึ้น ก็เลยอยากจะส่งต่อนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่ที่ลูกๆมาเรียนโรงเรียนรีเจนหรือล็อบบี้เนี่ยค่ะ แล้วคุณพ่อคุณแม่อยากมาอยู่ใกล้ๆดูแลลูกนะคะ ขับรถแบบง่ายๆถ้าไม่อยากขับรถยูเทิร์นหน้าโครงการนะคะ ก็ออกด้านหลังโครงการได้ ด้านหลังโครงการก็อ้อมเข้าโรงเรียนได้เลย การเดินทางนี้ง่ายสะดวกสบายสำหรับคนที่กำลังหาบ้านนะคะพื้นที่ตรงนี้ก็กำลังดีไม่ใหญ่แล้วก็ไม่ได้เล็กจนเกินไปนะคะ พื้นที่ใช้สอยเนี่ย 200 กว่าตารางเมตรเนี่ยข้างบนก็จะมีเป็น 3 ห้องนอน ห้องน้ำในตัวทุกห้อง แล้วก็ยังมีพื้นที่และ living area family room นะคะ เดี๋ยวพอลล่าจะพาขึ้นไปอ่ะเดี๋ยวเราชมในส่วนของด้านล่างกันก่อนว่ามีอะไรบ้างนี่เป็นโต๊ะทานอาหารนะคะ มีแอร์เรียบร้อย เดี๋ยวเดินชมด้านในกันได้เลยค่ะ ประตูนี้เปิดไปลงรถได้นะคะ ปึ๊บ จอดรถได้2คันค่ะ สะดวกสบาย จอดได้แบบเหลือๆเลย มีห้องเก็บของใต้บันได ห้องน้ำ มีครัว แล้วก็มีเจ้าของบ้าน ฮัลโหล นี่เป็นเจ้าของบ้านตัวจริงนะคะ สวัสดีครับ ผมชื่อสตีฟครับ เดี๋ยวผมจะพาชมบ้านนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ว่าสตีฟเป็นยังไงบ้าง โอเค นี่เป็นพื้นที่หลังบ้านค่ะ มีหมดแล้ว ปั๊มน้ำ ถังสำรองน้ำ แอเรียหลังบ้านเป็นแบบนี้ค่ะ ส่วน built-in นะคะ พวกชุดครัว ตรงนี้มากับบ้านเลยค่ะ อันนี้เอาไปด้วยนะคะ ให้ไปด้วยเลย มาดูกัน เดี๋ยวพลาพาขึ้นไปชมด้านบนนะคะ บ้านยังอยู่ในสภาพดี ยังใหม่อยู่มากๆเลยค่ะ ตรงนี้เป็นพื้นที่ของ Family Room นะคะ สามารถนั่งเล่นอ่านหนังสือดูทีวี หรือทำกิจกรรมในส่วนของครอบครัวได้ ตรงนี้นะคะน้องๆมาเล่นกันเนาะ ทำเป็นเหมือนมีโต๊ะมีเต็นท์นะคะ พื้นที่นั่งเล่นค่ะ มีติดแอร์ให้เรียบร้อยนะคะ มีม่านเรียบร้อยบังแสง มีทั้งผ้าม่านทึบม่านโปร่ง ดูดีเชียวค่ะ ไป เดี๋ยวพลาพาเข้าไปชมนะคะ ห้องนอน ห้องนอนเป็นยังไงบ้าง อันนี้เป็นห้องนอนใหญ่ที่อยู่ด้านหน้าฝั่งระเบียงนะคะ ยังมีของใช้ของเจ้าของบ้านอยู่ เพราะว่ายังไม่ได้ย้ายออกนะคะ จริงๆแล้วก็ไม่ค่อยได้มาอยู่นะคะ คือมี built-in หมดแล้ว built-in ตู้เสื้อผ้า มี walk-in closet ในส่วนของห้องน้ำก็ใหญ่ค่ะ ห้องน้ำมีในส่วนเปิดได้ด้วย ในส่วนที่แสงธรรมชาติสามารถเข้าได้ มีหน้าต่างที่เปิดระบายอากาศได้ค่ะ มี built-in ชั้นวางทีวีนะคะ พื้นที่ตกแต่ง ค่ะ เข้าไปชม อีกห้องหนึ่งนะคะ ทุกห้องมีห้องน้ำในตัวหมดเลยค่ะ เปิดหน้าต่างได้ ให้ลมระบายได้ ระบายอากาศดี แสงธรรมชาติเข้านะคะ มี built-in ตู้เสื้อผ้า built-in ผนังที่วางของ ห้องน้ำก็สวยงาม บ้านยังอยู่ในสภาพดีนะคะ ติดวอลเปเปอร์เป็นสี clean clean นะคะ ว้าว อันนี้ก็เป็นห้องน้องค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นห้องลูกสาวเนาะ จะเป็นแบบฟุ้งฟิ้งน่ารักใช่ การเดินทางสะดวกสบายค่ะ ไม่ต้องกังวลว่า เอ๊ะ จะอยู่ไกลโรงเรียนไหม ต้องขับรถไกลๆไหม ถ้าลูกมาเรียนแถวนี้ บางคนไม่ใช่คนพื้นที่ก็จะกังวล เพราะว่าไม่ชำนาญทางนะคะ จริงๆแล้วโรงเรียนรีเจนได้อยู่ติดกับหมู่บ้านเลย แล้วก็ราคาที่บ้านหลังนี้ขายนะคะ ราคาไม่ถึง 9 ล้าน ซึ่ง PATTA Prime ที่ไปขึ้นใหม่นะคะ เฟสใหม่เนี่ยราคา 10 ล้าน up ไปแล้ว ซึ่งถ้าอยากได้ราคาเบาๆเนี่ยค่ะ ติดต่อหรือว่าสอบถามข้อมูลเข้ามาดูมาคุยกับพอลล่าได้บ้านหลังนี้นะคะ คือหิ้วกระเป๋าเข้ามาแล้วอยู่ได้เลยนะคะ เปิดเทอมแล้วหาโรงเรียนให้ลูกกันค่ะ วันนี้พอลล่าลาไปก่อนนะคะ ถ้าต้องการข้อมูลเพิ่มเติมหรือสนใจบ้านในส่วนที่พอลล่าดูแลนะคะ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ ดูแลประดุจญาติค่ะ 094-429-9899 ค่ะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ